สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะเนาะตอนนี้นะคะพี่นัทมาดูนะคะนะทำนานะคะแต่มีเด็กนะคะ เด็กคนหนึ่งค่ะ เด็กเยอะมากเลยนะคะเอานะคะเอานะคะปวนนะคะนู้นน้าตายเอาก้ามาแล้วนะคะฮาร์ดนะคะ น้าตาย
ต้องให้พี่เหน่งได้โยนเนี่ยมันถึงไปถึง
พี่เดง โยนให้ลุงจิมมานี่หนูจะโดนให้ลุงจิม ปาด FC
แอบฉี่หรือเปล่า
FC นั่งเนียน
ลุงจิมมี่ฟังเราเดี๋ยวนะ
นั่งเนียน
บอกว่าเหนื่อยก็พัก
ฮะ อะไรนะลุงจิม
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักเฮ้ยนะ
เอามามามา
อ่ะน้าตายทางนี้เอาให้ตรงๆนะ
มา
เอานะ ปาทีโซ โอ้ยเอาแม่โยนเอาโยน
แกงดอกไม้งานแต่งงานเอาโลดเนาะ
นะบาดนะ โอ้ยโอ้โหเอามาขออีกทีแม่ผู้ใหญ่เดี๋ยว ช็อตเด็ดช็อตเด็ด1 2 3ว้าวว้าวเก่งมาก ฮะ
นี่จะเอาช็อตเด็ดก็คอยนี่
นี่แม่ผู้ใหญ่โยนมาฝั่งนี้
ว่าจะเอาช็อตเด็ดก็คอยนี่
เอาอะไรอ่ะ ว้า โอ้ยม่วนคัก ลง
เขาเรียกว่าช็อต
อ๋อนี่ถอดเด็ดเหรอ โอ้ยหนามตำ
แล้วกล้องลุงเห็นลุงไหมล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วดูอยู่ ส่องอยู่เห็นอยู่ นู่นนะคะเหลืออีกเวิร์กนึงนะคะนู่นนะคะเนาะ ดูเจม เขาให้ยืนดำ เขาไม่ได้ให้นั่งดำนา
ทำไมชาวนาต้องยืนดำนาด้วยนั่งไม่ได้เหรอ
เออ มา นั่งได้
มันบ่ได้มีขอระเบียบไว้เลย
<laughs>
บ่จ้างกะยาแหละ
นะ
เจ้าเองเนาะ
เฮ้ ยเดี๋ยวค่ะป้าที่โทษนะโอ้ยครับ น้าตาย น้าตายจ้างไหมคนงานอย่างเงี้ย
ไม่ได้จ้าง
ไม่ถ้าเจอคนงานอย่างเงี้ยน้าตายจะจ้างไหม
นะจ้างแพงๆได้แบบนี้
แมนได้เนาะ
จ้างไหม
เพราะว่าเราได้คุยกับเขาด้วยลีลา
ฮะ
ไม่ลุงจิมต้องบอกเขาด้วยว่าเฮ็ดจังไดก็ได้ตัว
เลย เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวหน้าข่อย เขาจ้างเจ้ามาไปแห้งแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยนะ
มันก็สวยเหมือนเดิมเรานั่งเนี่ยดินมันก็ยุ่ยๆไปด้วย
อ๋อ ลุงจิมมี่แอบฉี่ใช่ไหม
เราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต
ใช่ ไม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องแอบฉี่ใช่ไหม
โอ้ย
เออนะ นี่นั่งสบายเลยนะลุงจิมมี่นะนั่งสบายนะคะนู่นนะคะฝั่งนี้ก็นะคะ
เอาแล้วคนดำอยู่นั่น
กำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะจะเสร็จแล้วนะคะเนาะ ฝั่งนี้นะคะยังไม่ได้เรื่องเลยนะคะ <laughs> นั่งนะคะนั่งนะคะพี่นัทก็อยู่ข้างบนเดี๋ยวพรุ่งนี้
แล้วใครจะสวยกว่า
เราจะลงมาอีกเนาะ
จำไว้เด้อตอนเกี่ยวน่ะ
นะ
เกี่ยวนะจำไว้เลยว่าตรงไหนจะสวยกว่าเพราะว่าได้คุยกับข้าวอ่ะ
โอ้ เหรอ นู่นนู่นหนูนู่นสวยกว่า
เปิดเลี้ยงไก่ใช่ไหมลุงจิมมี่
ใช่เราถนอมไง
เปิด
อ่ะลุงจิมมี่ร้องเพลงให้ต้นข้าวฟังดิอ่ะ
เอ้นาง
นะ ข้าวห้าเนี่ยงามนะแม่เนาะงามด้วยล่ะ
รับรองการันตีว่าสวยสุด
เอาร้องยังไม่จบเพลงเลยต้องร้องให้จบลุงจิม ร้องสิ
หนุ่มนาข้าวสาวดอกเกลือ บ้านของพี่ทำนานะทำนาปลูกข้าวเกลือ
เอาเต้นด้วยอ้าว อ้าวฟังนู้นไม่ร้องนะ เอาร้องไม่ได้เอาพร้อมกัน1 2 3เอา
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าว
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บ้านของพี่อยู่ที่กกอก
คักแท้เนาะคักแท้เนาะ
พินอยู่บ้านขัวสู
โอ้ย
<laughs>
นี่นะคะโอ้ยสนุกสนานม่วนซื่นหัวแซวของลุงจิมมี่นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่